ตุ๊แมนกูโลกวัดซานที่ผิดและไอ้สรัสรกูชีวิตมึงให้เสร็จก่อนนะตอนเนี้ยอ ó, ๋อซีดอัพแรงมันเหลือโอ้ไม่ได้ออกแรงเลยวิ่งมาตายเราคือผู้กอบกู้กอบกู้จีนให้ตะโกนเอลทาร์ตนะุ๊กตุรกแมนใส่น้ำมันพืชรถไม่งาไปเลยไปเลยไม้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  ไปเดิน จริงไม่ได้ครับได้หะได้ปะไม่ผมไม่อยากเล่นเอ๋อดิพวกผมน้อยเรือสู้ไม่ได้หรอกแต่สัญหาเปิดงั้นเอางี้เองเลื่อนไปแล้วอ่ะสองคนที่แทงเราเออแต่ตอนนี้พวกคุณทำผมไม่สนุกเลยใช่ผมก็ไม่สนุกเลยแทงมาขนาดนั้นคนโดนแทงมันไม่ได้นั่งขำด้วยอ่ะมันเจ็บอ่ะใช่ถูถูคนอยากสนุกแต่คนที่ทำพวกผมมันไม่สนุกเลยตอนแทงไม่สนุกอ่ะงั้นงั้นผมตอบเลยแล้วกันผมเอาเอ๋อขนาดนี้เออเลยเองต้องหาเงินมา2องล้านห้า คนเลือกที่จะมาเปิดเลยนะนั่นสามารถกู้ชีวิตได้ทั้งแก๊งครับมันรู้ว่ามันไม่ไหวอ่ะคุณก็น่าจะรู้ตัวเองไย่างเงี้ยว่าไม่ควรเอแไปแล้วแล้วทำไมทำไมเราไม่เลิกจ่ายแล้วก็ฟาร์มเด็กสบายๆสามพันเองแล้วมันมีก็ได้คืนแล้วมันเสียสภาษีเยอะอะไรอะไรคือเผมเอาที่ผมคิดนะคือมันไม่เท่าเทียมกันอ่ื่นก็จ่ายนะคือปกติผมปกติก็ไม่ต้องเสียไงแต่นี้มันต้องมาเสียอะไรเยอะตั้งแต่ก็แม่แม่ผมก็รู้ว่าแข็งพี่ๆอย่าคุยได้เหมือนกันเฮ้ย คุณคิดดูคุคุยกับพวกคุณมากี่รอบแล้วมีรอบที่สามแล้วนะมันกี่รอบแล้วที่ปล่อยคุณไปอ่ะตั้งแต่รอบแรกรอบสองนี่มันรอบนี้อีกต่อไม่ไม่พวกคุณคิดจะเปิดอ่ะพวกคุณก็โดนหาพบอยู่แล้วราลองคิดมาคิดมาอยู่แล้วไม่ก่อนแล้วไม่ใช่หรอคุณนะทำไมเล่นสองใช่ไหมไม่ก็สองห้า ไม่เออคือสองล้านห้าสองล้านห้านี่ไม่ใช่จบนะเอามล้นแล้วสามล้นไม่ได้ก็จบแล้วและถ้าผมยอมยอมเออคนเดียวได้ป่ะเดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยก่อนแล้วแต่ผมสองคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเลียงแป๊บนึงเสกมามางคนตีแล้วใช่ะแล้วก็เอาบริษัทมันอ่ะเออเออีทีบีด้วยจีทีทีบีกับคุณเสกจีทีทีบีปลาสลามด้วยปลาสลามปาดางสลามจีทปาสลามนนึคือไม่ไม่อยากมีวอจบเว้ยคือขี้เกียจไปวอจบอ่ะใจป่ะคือยไงละวอลจบใช่คือให้ตะยอคือเราเหนือ่ะ แขกคนอื่นเขากลัวมาอย่าเป็นได้อดเพราะว่าคุณมาคิดดูนะใช่ถังแกงมันสามรอบแล้วนะรอบแรกรอบสองที่เป็หรอบนี้นะคือเองต้องมีค่าครูนะมีสิทธิ์ให้ประกันชีวิตไม่ไม่ผมเล่นเนี่ยขอขออย่างเดียวคือขอไม่เอาม่อที่จะเล่นได้หมดอ่ะมีประกันชีวิตอยู่จะไในเมื่อในเมื่อแจกสามพันไม่ยอมเท่่าไหรครับปลาฉลามที่มันแทงเพื่อนกูอ่ะเก็บไว้ยังวะเออปลาฉลามอ่ะเออไม่ได้อยากจะดุหรอกไปไปไปไม่ต้องคุยแล้วครับไปสั่งสอนเขาด้วยอ่ะ แง่น,นี่ก็อาจจะไม่ดีเกิน,นวนะาไม่ต้องใจอ่อนใช่ปปม,ม,มันย้ายได้ไงมาดี ลงแล,ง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 ลง้วลงแลง้วลงแล้วพี่แบ้ลงพี่แบ้ลง ิดว่คิดว่าอีโวจะแบบคิดว่าแรมโบจะแข็งกว่รถผมหมอฮะฮะเอาเอาเอาาด้ยมาดิน

อ่ะแล้วเหลือคนเดียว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 ตายตายมึงมึง่นดิหุ่นดิพอพอพอผู้ยวเกอบผู้โลกวัดสันมันขี่รถมามันมาชนพวกผมอ่ะในวอรสโคนันคือไม่ได้ขอโทษเอาตรงๆอ่ะเออออกพวกพี่เจ้าก่อนปะล่ะ

ยังใออกไปครับสาบวกกไปแม่งจับตัวเอลซีนะไอ้ใหญ่จับเอลเลยเดียวรอมันออกชนเลยเอาเลยของผมอ่ะพี่ก็บอกดีไอ้ของเขาบอกทั้งสแกงเลยเอาเลยนะโอ้โอ้แล้วทำไมมันเร็วเร็วเลยแล้วทำไมวันนั้นมันโทรมาขอโทษถามว่าโหผมไม่รัยวันนั้นมันติดใจมันติดใจไม่ไม่ไให้มันมันติดใจคือคนคนมันเยอะแล้วกับมไฟมาไฟมาคนเยอะแล้วไฟมาเอาเอาแับไฟมาสักหน่อยดิ คือตอนแรกมันจะเอาเราแต่คราวนี้มันจะเบี่ยดไปเอาบีทีดีก่อนหลังจากนั้นเราจะมป่งทนเก็บงานในสกายบูใช่เหรอคือเออมันจะความบาดเราไอ้แก๊งสกายบูแล้วก็ไอ้ไก่อ่ะมันจะมาโน้มเราพร้อมกั้เอลซีเอลซีไปเอลซีไปขอข่าวชี้เหลี่ยมองะก็เห็นก็เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ผมบอกเอเดนไปแล้วผมบอกว่าสองแก๊งสองแก๊งก็ได้นะเออมาดิผมให้แมสามสองเลยอ่ะ ๆ้วยทั้งประเทศเราเปิดก็ไไปด้วย่นาดไรสัสเฮ้ยมันมันอยากซ่าเพร้มันไอเหียสกายบูไหล่เร่เ่ยมันอยากเกิดมันอยากเกิดเออมันอยากเกิดเรียกลูซิโน่ะถ้าแกงเด็กันมีแค่นั้นอะไปยิวเวุฒคนที่มาแทงวะไปซ้อมมือก็ได้เอาไปซ้อมมือซ้อมอะไรเลยอะคิดคิดซะว่าซ้อมไ มาคนคนหมดแล้ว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 ม้วหมดแ้นะนะแล้วมมลวหลหมลมแล้วหาดวม,นนนะม,มว้มม ลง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 มาลงมาลงมาลงนีไงวายโอเคจดไปได้หรอมาลงเงี้ยได้หอเออไปย่งลงไปยงไป

Hey. คนทีละคนทีละคนตายคนเดียวคนเดียวปล่อยมีดปล่อยมีดปล่อยมีดเย็นสวนกุฎิสัตว์สวนกูุฎิมึงสว่ะยกุฎิสวนกูเดิสัตว์ อันระเบอร์เ,เว่ยเพืเ่อนไนมไอ้บังเพืนมาเมาเพื่อนไม่คือถ้าอยู่แก๊งนี้ใช่ไหมแล้วใครแบบใครคนหนึ่งอะ่ะที่แบบทำแบบไ hey อชอปเปอร์อ่ะ ทำได้นะแต่แบบถ้าคิดว่ารอดอ่ะทำไปเลยถ้าคิดว่ามมึึงงแล้วรอดดยู่ในประเทศนี้ต่อได้นะนะทำไปเลยทำไมชุบไปอร์ทำอะไรวะย้ายสองแก๊งในวันเดียวมันอยู่วีทีดีมันย้ายไปสกานที่แบบแวีทีดีเฮ้ยย้ายอย่างนี้เลยเหรอใช่ชื่อไอ้เกียร์ไอ้ชื่อไอ้ชิปเปอร์ชื่อยังอยู่อยู่เลยไอ้เฮี้ยแต่คือตีไม่สู้ตีไม่ไหวก็ยอมย้ายเลยเหรอเพื่อนตัวเองที่อยู่กันมาตั้งนานกว่าแล้วทำไมบีเจแกลงอะช็อปเปอร์มันอยู่ตั้งแต่แก๊งเบี่งตั้งแรกๆเลยใช่มันอยู่แรกตั้งแต่สร้างมาแรกๆเลยนะถามว่า อยากจบบ่างหรืออยากต่อถ้าเองอยากจบเองก็เอามีดที่แทงเพื่อนผมอะเอามาถือว่าถือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลเอามีดมาแล้วก็เอาเอามาแสนหนึ่งสองแสนเองช่วยชีวิตคนทั้งแก๊งกับสิ่งที่เองทำมาแล้วเอามาแค่สองแสนก็หมดไปทุกอย่างแล้วก็เงียบตอันนี้ถือว่าเห็นใจสุดๆนะสองแสนากฉลามดำเนินแก๊งต่อไปผมไม่อยากทำแบบสื่อเขาที่แล้วอะสื่อเขาที่แล้วเขาทำยังไงวะทำอะไรไม่รู้เขาไม่รู้เขาดิบตังค์ทัวร์ไอ้ยิเลย มีดาวโอปลิฟท์ขาวเก่าอะไรขายเลขอะไรนะขายบิลเลขอะไรพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆอะไรครับขออย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปรัชลามาโอเคเปล่าอะไรนะตัวอไปนี้ไม่ตีแล้วใช่ไหมไม่ตีแล้วครับไม่ตีแล้วพรุ่งนี้เอาของมาอีกชิ้นหนึ่ง ไมด้มาจีน่ามันมาเสือกอะว่าเราเรียกมัดีมาทำไมจะเลยไอ้คนเกียร์ไปปากก็ถ้าเกิดมันมาตีบีดดีตอนตอหน้าเราเราก็ไล่แทงมันคำนันคำตาเกินแล้วไมนไม่ไม่ไมลไม่ไม่ไมกไม่ไมนไม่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 ไมะไม่ไมะไม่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 นม่ไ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 ม้ไม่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 ได่ไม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 ้ไม่ไม่ คจะถือนะ่ยแบ๊ใช่ไหมไม่ผมมีแล้วเอาให้เอาให้พี่แบ๊ดอ่ะอ่าทะเบียนมีหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่อ่ะไม่ได้เยเห็นที่แบบอันนั้นปะที่แบบสมไม่ใช่ันนี่ก็ไม่มีเรียบร้อยนะครับเราเปันเอะรกันน้าฉราเราอบาี่บุนไุ่นไหมขบาิไหมขามข้หนุ่มนานเยหรอแพมมาล้ว ทำไมต้องหนุ่มหนุ่มแบบนี้บอกดูตรงตรงไม่ได้เหรอมต้องตอบได้ไหมไปเดี๋ยวแลก็ทานมาขบานมาแล้วเนี่ยขบานมาแล้วไม่ต้องว่าสามขบานมันกระทำหันมากล่ะว่าไงเสดวีทำไมเขาเป็นแบบนี้มันเจออะไรเึื่องเรื่องาบะลูก้าส้นเลือดในสมองใจเหตุผลเพราะหนูไม่พี่ว่าไม่หรอกแต่ลูก้าน่าจะเกิดจากความเครียดแล้วก็ความเศร้าสะสมกันเนี่ย เขากันเป็นน้องยิงหนูขนาดนี้เลยเห่อพีกบกอบเขาไม่ต้องการหนูทำไมเขาไม่บอกหนูตัวจุิมไอ้ไอ้หนูพี่มาลิโอลงรูปผะว่าไฟนี้ได้วัดกันนนสุสานแน่เขาขับรถมาแน่ดูทรงละไอ้ไม่เป็นไรถ้าเขามาถ้ามาขับมาโค้แทงด้วยอะถ้ามีปัญหาอะไรผมจัดการในงานสอบครับใช่ครับนี่มันเป็นพื้นที่ของพวกผมแล้วยูกาผมรู้ว่าคุณกระพาน อะไรไมาเยอะแล้วคงควรในพักแหละลูก,กา้าพี่ก็มาคิดเหมือนกันว่าลูก,ก้าจะเป็นแบบนี้เขาไม่รักหนูบ้างอพี่ว่าเขาเขารักหนูนะพี่ก็ตกใจเหมือนกันที่ได้รู้ข่าวเนี่ยือหนูเครียดปัญหาไม่ได้คือต้องตัดหนูทิ้งอย่างนี้เลยเหรอเรื่องที่จะตายเขาไม่ได้เลือกที่จะตายนะแต่เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะร่างกายเขา ไม่ไหวจริงๆอ่ะแตจริงพี่ว่าเขาก็คงไม่อยากไปหรอกแล้วถ้าหนูตายบ้างเขาจะรู้สึกยังไงถ้าหนูตายบ้างพี่ว่าลูก้าคงเสียใจมากกว่านี้หนูอยากให้ลูก้าเสียใจอ่ะพี่เพิ่งมารู้ข่าวพี่ก็เห็นศพลูก้าเรียบร้อยแล้วเขาศพเขาอยู่ที่ไหนลูก้าตายที่บ้านคือหนูแชร์ร่วมไม่พอเราต้องเสียพี่ล้วก้ไม่มีช่วยนะอาจจะไม่ใช่พ่อหนูหรอกยังไงก็พ่อหนูหนูเป็นตัวปัญหาพ่อหนูตพ่ ยั้ยงลูกไดอยู่ได้พี่โบ้ก้กาเป็นมือขวาของพี่คอยช่วยเลยพี่ตลอดช่วยเลยพี่ตลอดเวลากูจะตามพี่ชายมึงกลับมาพี่ชายมึงต้องรู้เรื่องนี้ทศการทุกคนมอดอกไหมอันนี้จะคุณตัวนี้ได้ไ่มพี่หรือคุณยื่นขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มรกการ่วมงาน นั่นจริงครับคงเด็กใจที่ที่มาชา้า <ๆ S 1> ม่เช่นกันอบับที่ชวนเริ่มงาน Snowy ห้ามทำอะไรโดยที่ไม่คิดเด็ดขาดจะจะทำให้ปาต้องสูญเสียใครไปอีกหนู <c oughs> ทำไม่ได้แล้วหนูทำไม่ได้หนอนก็ต้องผิดสัญญาปาก็รู้ว่าหนูมีเที่ย,ย,บบยวผิดสัญญาถ้าหนูไม่อยู่แล้วปารลับได้เหรอสมมุติแบบที่เขาเคยพูดกับหนูอ่ะ มันก็อยู่ไปไปดีสโนวี่มาีันนี้มีผูแล้วนะโนวี่หับโทษวีววีวีวีนีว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 วีวีววีวีีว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 ีีวีวีไีววี พูดของหนูัะทำก็ได้พี่ลูก้าฟังเราอยู่บนฟ้านะคำพูดของหนูจะทำจะได้ไหมจับไปแล้วมีอะไรอยากหนูกลับมาหนูก็ต้องมาที่นี่อย่างเดียวพี่ฟอแต่ตอนนี้หนูต้องกลับพี่ขออนุญาตนะมิเลียนน้องกลับกลับไม่อยอไก็ตามโชคดีครับลูกา้าโชคดีนะพระลักษมณ์